จุดจุดแรกที่เราจะพาไปชมนะคะ ก็คือเป็นคอกหมูค่ะ เราจะมาดูวิธีว่าที่เราทำปุ๋ยหมักเนี่ย เราทำกระบวนการยังไงบ้าง แล้วเราใช้วัสดุที่อยู่ในท้องถิ่นของเราหมด คืออยู่ในพื้นที่ของเรา แล้วเรากระบวนการเนี่ยมีอย่างไรบ้างค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมูของเรา แล้วจะเป็นสังเกตดูจะตัวใหญ่มาก เขาจะเป็นแม่พันธุ์ค่ะ แต่โดยรวมเราจะสังเกตพฤติกรรมสัตว์ แล้วเราจะรู้ว่าแม่หมูหรือตัวลักษณะพฤติกรรมหมูเองเนี่ย เขาจะอึเป็นที่ ฉี่เป็นที่ แล้วก็กินเป็นที่นอนเป็นที่ เราก็จะเอาฟางเอาอะไรเนี่ย อย่างเช่นพวกใบไม้หรือว่าฟางข้าวเนี่ยมาใส่ เพื่อจะให้หมูเนี่ยทำการคลุกใบคลุกสิ่งเหล่านี้ให้เรา แทนที่จะเอาขี้หมูเนี่ยไปผสมทีหลัง ให้มันอยู่กับตรงนี้เลย แล้วหลังลองสังเกตดูคอกหมูเราไม่ค่อยมีกลิ่น
แล้วก็จะหญ้าเนเพียที่ที่วัวกินไม่หมด เราก็จะให้หมูต่อ แล้วก็หมูจะเคี้ยวอย่างนี้เคี้ยวเล่น แล้วก็
ค่ะ
เวลาเราเอาออกจากที่นี่ไปทำปุ๋ยหมักมันจะย่อยได้เร็วกว่า
อืม
ผ่านหมูก่อน ให้หมูทำงานให้เรา
หรือเศษผักจากครัวอะไรก็คือใช้ได้หมดเลย ดังนั้นเปลือกผลไม้จากสวนเราหรือว่าเศษผักอะไรที่เหลือเอามาให้หมู หมูก็จะกินแล้วก็ทำเป็นเอ่อมูลให้แล้วเราก็หมักอีกทีหนึ่ง แทนที่จะเอาอาหารเนี่ยไปหมักทีเดียวให้ผ่านหมูก่อน แบบนี้จะดีกว่าค่ะ โอ้เจ็บขามาก
เพื่อจะเลี้ยงหมูเป็นเป็นเนื้อ แต่ว่าอาจจะประโยชน์เท่าๆกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ามันเป็นมันเป็นแรงงานมันเป็นเราเราจะใช้หมูในการผสมปุ๋ยหมักให้เราระดับหนึ่ง เราไม่ต้องใช้แรงงานเยอะในการพลิกในการผสมปุ๋ยหมักเอง ให้หมูผสม แล้วก็มันจะเป็นหมูจะเป็นตัว เอ่อ process หรือ process ไอเอ่อเศษอาหารเศษผัก
สเต็ปแรกที่เราจะยกออกมา ส่วนมากหน้าตามันจะยังเป็นแบบนี้ คือมีการผสมระหว่างใบไม้กับขี้หมูแล้วก็เศษฟางพวกนี้แหละค่ะ แต่อันนี้เขาเรียกว่ามันอยู่ในระยะร้อนเนาะ หรือมันเริ่มเย็นแล้ว
นายยังยังมันผ่านไปแล้ว
อ่าระยะ
มันผ่านไปแล้ว
ระยะร้อนได้ผ่านไปแล้ว
ยัง
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในระยะร้อนเนี่ย มันจะมีอุณหภูมิสูงถึงประมาณ หกสิบแปด องศา แต่ว่าไม่เกินนั้นเราสามารถใช้มือเนี่ยจับได้เลย หรือว่าใช้เครื่องวัดอุณหภูมิปกติ แต่พอพลิกไปเนี่ยเราจะเห็นควันขึ้นมาเลยค่ะ อ่า แต่โดยรวมถ้าระยะร้อนไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปล่อยไว้อย่างเดียวเลย แล้วปล่อยให้มันเย็นไปเรื่อยๆค่ะ พอ พอพ้นตรงนี้แล้วเราเราก็จะย้ายไปข้างนอก เพื่อไปดูระยะเย็นมันก็จะกลายเป็นดินเลยค่ะ
So อันนี้คือว่าสุกแล้ว เป็นดินเลย แล้วก็รู้มันดี เพราะว่ามันดูเหมือนช็อกโกแลตเค้ก
เวลาเวลาบีบแล้วมันไม่แน่น มันสามารถโดนน้ำแล้วมันยังพองตัวขึ้นมาได้ เขาเรียกว่ามันจะโอบอุ้มน้ำเหมือนกับฟองน้ำค่ะ ดังนั้นอันนี้เป็นดินคุณภาพดีที่เราสามารถเอาไปใช้ได้เลย แล้วมีสารอาหารจุลินทรีย์ต่างๆครบ แต่วิธีการที่เราตรงนี้เราเห็นว่าเราคุมผ้าใบเนี่ย ก็คือในช่วงฝนตกคือกันน้ำเข้าเยอะเกินไปจากฝน แล้วก็ช่วงที่ไม่มีฝนเนี่ยแดดแรงมากๆเนี่ยเรากันความชื้นออก แล้วก็คุมไปเลยเราไม่ได้ใช้วิธีการพลิก เพราะว่าใช้แรงงานค่อนข้างเยอะ แต่เคล็ดลับก็คือทำให้เป็นทรงยาวๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วอากาศจะสามารถแทรกเข้าข้างๆได้โดยที่เราไม่ต้องพลิก อาจจะใช้เวลานานหน่อย ถ้าเกิดว่าพลิกขยันอะไรเงี้ย ก็จะยิ่งได้ปุ๋ยหมักที่เร็วขึ้น แต่เราก็ใช้วิธีนี้แทนเพราะว่าเรามีเยอะมากเลยค่ะ ไปเรื่อยๆเลย
อันอันอันนี้กองนี้เพิ่งทำเมื่อวาน อันนี้ไม่รู้ว่าร้อนหรือยัง
ใหญ่ <laughs> ใบไม้ค่ะ ก็
มันมีเต็มเลยครับ
ไม่
มันอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่ป่าไม้ อยู่ที่ปลายไม้
อยู่ที่ใบไม้ ไม่ได้ใส่ค่ะ
ครับ
<laughs> คุณสร้างไงพระเอกของงานนี้ <laughs> เนี่ยใบไม้คุม
นี่มันมัน
ใบไม้หรือว่าถ้าช่วงไม่มีใบไม้ก็ฟางข้าวค่ะ อืม
นี่เพิ่งทำเมื่อวาน แต่มันเริ่มอุ่นแล้ว ว้าวเร็ว
<laughs>
อุณหภูมิมันห้าสิบกว่าแล้ว อันนี้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็มันจะร้อนอย่างนี้ประมาณสองอาทิตย์
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนั้นมันจะย่อยเร็ว จะย่อยสลายเร็ว แต่แต่แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นมันเป็นจะเป็นเกือบหมดจะเป็นแบคทีเรียที่ย่อย แล้วก็หลังจากสักประมาณสองอาทิตย์อาหารของพวกแบคทีเรียนั้นจะหมด แล้วก็มันจะเข้าระยะระยะเย็นเนาะ
ค่ะเพิ่งอธิบาย
ถ้าถ้าเราใช้จุลินทรีย์ของของท้องถิ่นของเราเองเอ่อหนึ่งมันพัฒนาให้จุลินทรีย์อยู่ที่นี่ของเราเยอะ แล้วก็หมูจะไม่เหม็น เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์เต็มมันมันขี้ออกมาเยี่ยวออกมาแล้วก็มันจะมันจะมันจะเปื่อยทันทีเอ่อแล้วก็อันที่สองมันเป็นเชื้อราท้องถิ่น มันจะถ้าเราไม่ต้องซื้อมา ถ้าถ้าเป็น อี เอ็ม หรือเชื้อราจากที่อื่นมันเป็นชนิดของที่อื่น มันจะมันจะย่อยได้อยู่แต่มันจะอยู่ไม่นานเราต้องซื้อซื้อมาเรื่อยๆ
ใช่ ลองสังเกตสมมุติเขาผลิตที่ทางใต้ อาจจะไม่เหมาะกับภาคอีสาน ความทนของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็ก ๆ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ที่เขาเร่งกระบวนการมีอะไรพวกเนี้ยทำให้เกิดกระบวนการเร็วขึ้น แต่ว่าถ้าเราสามารถเอาที่มันอยู่ในท้องถิ่นมันจะมีความแข็งแรงอยู่แล้ว
แล้วก็ความหลากหลายจะสูง
ค่ะ
ที่สำคัญ
ความทนความอะไรมันจะแข็งแรงแล้วก็เก่งกว่าเยอะเลย ให้นึกถึงมันเป็นเหมือนทหารตัวเล็ก ๆ เนี่ย มาจากถิ่นของเราเนี่ยดีที่สุดค่ะ อืม
อืมโอเค แล้วแต่มันจะช้ากว่าในการย่อยสลายถูกไหมครับ หรือว่าเรามีกระบวนการให้มันเร็วได้
ตอนตอนนี้ไม่ไม่ ไม่มันคิดว่าไม่ตอนนี้ไม่ช้ากว่าเพราะว่าตอนนี้เราทำมาหลายปีแล้วแล้วก็เชื้อเชื้อราท้องถิ่นที่สามารถย่อยนี้ตอนนี้มันมีเต็มเลย
อ๋อ
มันแข็งแรงมากขึ้นด้วย
แข็งแรงมากขึ้นความหลากหลายก็มากขึ้น
ค่ะ อืม เพราะว่าถ้าตัวที่ซื้อมาแรก ๆ มันจะได้ผลดี แล้วถ้า ถ้าใช้ไปนาน ๆ พวกท้องถิ่นมันก็จะเอาชนะพวกนั้นได้ สุดท้ายเราก็ต้องซื้อมาเติมเพิ่มอีก อ้าว มันไม่ work ใส่อีก อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของท้องเอ่อเชื้อราท้องถิ่นน่ะเก็บใบไม้แถวเนี้ยเหรอครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็
มันอยู่ติดใบไม้อยู่แล้ว
ก็คือเราก็เก็บแบบนี้ก็มาหมัก
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใบไม้ดีที่สุดเป็นใบไม้จากต้นไม้ท้องถิ่นด้วย
อืม
ไม่ใช่ใบไม้ยูคาไม่ได้
ไม้บ้าน อ๋อไม่ใช่พวกไม้เอเลี่ยนอะไรพวกนี้
อืม
ก็ดีที่ดีกว่า
ใช่ ค่ะ
ความหลากหลายสิ่งที่ถ้าจะถ้าจะให้ธรรมชาติมันมันเกิดขบวนการ ระบบระบบระบบนิเวศธรรมชาติมันเกิดธรรมชาติมันต้องการความหลากหลาย
อืม
ยิ่งยิ่งยิ่ง diverse ยิ่งหลากหลายก็ยิ่งเร็วยิ่งดีก็แล้วก็อันนั้นก็มาจากต้นไม้อะไรพืชอะไรที่มันเป็นของท้องถิ่นจะดีกว่าเพราะมันปรับตัวมาแล้ว
ค่ะ แล้ว ใช่ แล้วใบไม้ดีกว่าฟางข้าวด้วย ถ้าช่วงไม่มีใบไม้ร่วง ช่วงฤดูฝนเราก็ใช้ฟางข้าวแทน แต่โดยรวมแล้วใบไม้เนี่ย ถ้าสังเกตง่าย ๆ เลยเวลาสิ่งมีชีวิตจะ เขาเรียกอะไร ขยายพันธุ์ พื้นที่หน้าตัดของใบไม้เนี่ยค่อนข้างกว้างกว่า ทำให้เขาขยายพันธุ์ได้ดีกว่า แล้วดังนั้นเราก็เลยพยายามจะใช้ใบไม้ให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้ แล้วก็ช่วงที่ไม่มีใบไม้ก็จะใช้ฟางแทนค่ะ อืม
โอเคโอ้
<chuckles>
ได้เหมือนกันปกติผมเห็นแต่เขากลับกองหรือไม่ก็
ใช่ใช่
เติมเข้าไป
ใช่ แต่ว่าเราลองมาหมดแล้วค่ะ เราซื้อจุลินทรีย์
ลอง
แล้วก็ลองกลับกอง ปรากฏว่าวันอาทิตย์เนาะ นายบอกว่าจะกลับ โอ้โฮ เหนื่อยมากเลยกว่าจะเสร็จแต่ละกอง แต่ละกอง แล้วก็สุดท้ายมันเป็นเหมือน <chuckles> งานที่แบบต้องออกกำลังกายเยอะไปเสียงั้น <chuckles> เราก็เลยหาวิธีที่มันง่ายแล้วก็สะดวก
โอเค
ทำได้จริง อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็วิธีนี้ทำได้เยอะ ถ้าถ้าทำตามตามแบบต้องพลิกกล่องทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยเราทำได้น้อย
อืม
ใช่ใช่
ครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
เข้าใจ
เดี๋ยวไป